ใครจะรู้บ้างว่าข้าวผัดน้ำพริก จะต้องใส่ไข่ได้ด้วยนะ เพื่อนๆรู้ไหม เนี่ยวันนี้เราเอาน้ำพริกของร้านแม่สงวนปลาสลิดนะ มาผัดกัน ไม่ว่าจะเป็นสูตรของน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกนรกนะคะ มาผัดข้าวเลยช่วงเทศกาลสงกรานต์ไม่มีใครขายข้าว พวกเราเลยมาผัดกันเองทานกันเองเลย น้ำพริก เผาที่ได้หรือน้ำพริกนรกที่ได้นะ มันจะหอมเนื้อปลาสลิดเลย แล้วก็ Amazing มากๆเลยนะ ที่เราจำต้องใส่ไข่ลงไปด้วย เหมือนตอนที่เราผัดข้าวธรรมดานะ เพื่อนๆไม่น่าเชื่อนะ ว่ามันจะอร่อยมากเลยนะ เติมผักลงไปเพื่อนๆ เติมตอนนี้เราใส่ผักบุ้งจีนนะ แล้วก็ปรุงเพิ่มเล็กน้อยใส่น้ำตาลน้ำปลาอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ใส่ข้าวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็ใส่ข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะผัดไฟให้แรงหน่อยนะคะ เพื่อให้เม็ดข้าวนี่เด้งหอมเลยนะคะ ผัดเลยนี่คลุกเลยนะ ความพิเศษของน้ำพริกร้านเรานะมันมีเนื้อปลาสลิดอะผัดอยู่ในน้ำพริกอะนะ มันจะทำให้หอมนัวอร่อยเข้มข้นมากเลยนะคะ เพื่อนๆต้องลองนะ นี่เราก็จะโปะด้วยปลาสลิดทอดกรอบจัดจานเลยค่ะใส่แตงกวาต้นหอมนะ อร่อยนัวเลยค่ะ ลองดู